กองทัพไทยบรรจุป้อมปืนลอยฟ้า AT-6 บูเบอรีนเตรียมรับมือกับภัยคุกคามจากนอกประเทศ พร้อมเข้าประจำการแล้วครับของดีจากสหรัฐอเมริกาเครื่องบินโจมตีเบา AT-6 ที เอช ที่ทางกองทัพอากาศจัดหามาจากสหรัฐอเมริกาจำนวน แปด ลำด้วยงบประมาณกว่า สี่พันหกร้อย ล้านบาท AT-6 บูเบอรีนเปรียบได้ดังป้อมปืนลอยฟ้าสามารถติดตั้งอาวุธได้ เจ็ด จุดทำให้สามารถนำอาวุธไปทำภารกิจได้เพียงพอและเลือกที่จะใช้ได้ตามความเหมาะสมทั้งกระบอกปืนกลปืนใหญ่อากาศติดตั้งจรวดไม่นำวิถีและนำวิถีก็ได้ทิ้งระเบิดขนาด เอ็ม เค แปดสิบเอ็ด ขนาด สองร้อยห้าสิบ ปอนด์หรือ เอ็ม เค แปดสิบสอง ขนาด ห้าร้อย ปอนด์ก็ได้พร้อมอุปกรณ์อะไหล่ระบบสนับสนุนการฝึกและอุปกรณ์อื่นๆ AT-6 ที เอช ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจการบินสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดผู้ควบคุมอากาศยานหน้าการลาดตระเวนติดอาวุธการโจมตีทางอากาศการเฝ้าระวังการข่าวกรองและการลาดตระเวนการบินค้นหาช่วยชีวิตในพื้นที่การรบและยังสามารถปฏิบัติงานได้อีกหลายภารกิจกองทัพอากาศไทยได้เพิ่มเขี้ยวเล็บใหม่คือเครื่องบินโจมตีเบา AT-6 ที เอช จำนวน แปด ลำจากสหรัฐอเมริกาโครงการ AT-6 ที เอช ได้จ้างคนไทยในการประกอบเครื่องส่งผลให้ตัวโครงการนอกจากเพิ่มความพร้อมในการป้องกันประเทศด้วยเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยในเทคโนโลยีการบิน เอวิโอนิกที่เทียบเท่ากับเครื่องบินยุค สี่จุดห้า แม้ว่าจะเป็นเครื่องบินใบพัดแต่ว่าสามารถสร้างบุคลากรที่มีความพร้อมในอนาคตและทำให้ค่าใช้จ่ายบางส่วนกลับมายังประเทศไทยอีกด้วยผู้บังคับการกองบิน สี่หนึ่ง ชี้แจงว่า AT-6 ที เอช ดูจากภายนอกเหมือนกับเครื่องบินในยุคสงครามโลกแต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิด AT-6 ที เอช คือเครื่องบินที่สร้างขึ้นมาใหม่มีระบบที่ทันสมัยมีจอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชันพร้อมบูรณาการนำทางติดตั้งอาวุธเข้าด้วยกันห้องนักบินเป็นระบบดิจิตอลโดยติดตั้งกล้องความละเอียดสูงสำหรับภารกิจลาดตระเวนค้นหาตรวจจับติดตามและกำหนดเป้าหมายในความสูงปานกลางสามารถปฏิบัติงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนมีระบบเลเซอร์ที่สามารถชี้เป้าด้วยแสงเลเซอร์ได้ไกลถึง ยี่สิบ กิโลเมตรจากเพดานบินปานกลางสำหรับชี้เป้าให้ความแม่นยำกับระเบิดนำวิถีและระบบอาวุธของกองทัพสหรัฐอเมริกา ขณะเดียวกันยังมีวิดีโอดาวน์โหลดที่สามารถส่งข้อมูลวิดีโอลงมายังภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์รวมทั้งระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธีมีการติดตั้งระบบ Data Link แบบ Link ที เอช ซึ่งเป็นลิงก์มาตรฐานของกองทัพอากาศไทยใช้สถาปัตยกรรมระบบภารกิจ Mission System แบบเดียวกับที่ติดตั้งบนเครื่องบินโจมตี เอ สิบ สี่ โดยใช้ชุดเซ็นเซอร์ที่ปรับปรุงมาจากเครื่องบินลาดตระเวนหาข่าวโดยจะประกอบด้วยระบบจัดการอาวุธโหมดปลดอาวุธการควบคุมการใช้กล้อง AT-6 ที เอช บินได้ด้วยความสูงประมาณ สามหมื่น ฟุตด้วยความเร็ว ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงบินได้ไกลกว่า หนึ่งพั นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมล์หรือสามารถบินจากเชียงใหม่ไปหาดใหญ่ได้โดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมัน และยังมีระบบกล้อง เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งห้า ดี ไอ ที่ติดอยู่ด้านล่างของเครื่อง สามารถถ่ายภาพด้วยความร้อนได้ ซูมได้หลายระดับ สามารถฉายและทิ้งอาวุธด้วยเลเซอร์ได้ สามารถฉายเลเซอร์ให้กองกำลังภาคพื้นดินเห็นกองกำลังฝ่ายตรงข้าม และชี้เลเซอร์ไปที่เป้าหมายทำให้ เอ ที หก ที เอช รู้เป้าหมายติดตามเป้าหมายได้นอกจากนี้ยังสามารถบินได้ทั้งกลางวันและกลางคืน มีเกราะป้องกันตนเอง มีตัวแจ้งเตือนจรวดภาคพื้นดินที่ยิงขึ้นมา ระบบอาวุธสามารถติดได้ทั้งอาวุธนำวิถีและไม่นำวิถี ทั้งระเบิดธรรมดาและระเบิด ห้าร้อย ปอนด์ และยังติดกระเป๋าปืนกลขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร สามารถยิงถล่มโจมตีทำลายยานเกราะรถถังได้ ติดตั้งขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire ซึ่งมันคือฝันร้ายของรถถังยานเกราะ สามารถปฏิบัติภารกิจสนับสนุนทางอากาศและภาคพื้นดินได้ ด้วยตำแหน่งติดอาวุธรวมกัน เจ็ด จุดใต้ปีกข้างละ สาม จุด ใต้ลำตัวอีก หนึ่ง จุด ทำให้สามารถนำอาวุธไปทำภารกิจได้อย่างเพียงพอ และสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการที่เหมาะสม ทั้งกระบอกปืนกล หรือปืนใหญ่อากาศขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร จรวดแม่น้ำวิถี สองจุดเจ็ดห้า นิ้วไฮด้า จรวดนำวิถีด้วยเลเซอร์อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นแบบ เอ จี เอ็ม หนึ่งสี่สอง Hellfire ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ จี บี ยู สิบสอง จี บี ยู ห้าสิบแปด จี บี ยู สี่สิบเก้า และ จี บี ยู ห้าสิบเก้า และที่สำคัญระเบิดแม่น้ำวิถี เอ็ม เค แปดสิบเอ็ด ขนาด สองร้อยห้าสิบ ปอนด์ และ เอ็ม เค แปดสิบสอง ขนาด ห้าร้อย ปอนด์ เอ ที หก วูล์ฟเวอรีน ก็สามารถไปหย่อนไข่ให้กับกองทัพเขมรได้ถ้าหากทหารเขมรต้องการนะครับ ทำให้เครื่องบิน เอ ที หก วูล์ฟเวอรีน เป็นเครื่องบินปีกตึงแบบแรกที่สามารถยิงจรวดนำวิถีด้วยเลเซอร์ รวมทั้งยังมีระบบป้องกันตัวจากอาวุธปล่อยนำวิถีด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับและระบบปล่อยเป้าลวง อาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์ และพุลวงด้วยความร้อนหรือ flare การเข้าประจำการของเครื่องบิน เอ ที หก ที เอช ที่เป็นเครื่องบินโจมตีรุ่นใหม่ของกองทัพอากาศไทยจำนวน แปด ลำ ซึ่งดูจากภายนอกก็อาจจะดูเป็นเครื่องบินที่ดูโบราณนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องบินแบบใบพัดนะครับ แต่ว่าเครื่องบินรุ่นนี้อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง สามารถนำไปปฏิบัติภารกิจได้มากมายหลายภารกิจนะครับ ทั้งการบินสนับสนุนภาคพื้นดิน การโจมตีทางอากาศ การลาดตระเวน สอดแนมหาข่าวนะครับ แล้วก็ยังสามารถนำไปปฏิบัติภารกิจได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ โดยทางกองทัพอากาศอยากจะมีเครื่องบินที่บินอยู่บนฟ้าได้นานๆนะครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงเท่าไหร่ ซึ่งเครื่องบินแบบใบพัดก็จะเหมาะกับภารกิจแบบนี้นะครับ และค่าใช้จ่ายในการบินแต่ละครั้งก็ไม่สูงเท่ากับเครื่องบินขับไล่อย่างเช่น เอฟ สิบหก Gripen เอฟ ห้า หรือว่า ที ห้าสิบ ที เอช และเหตุผลที่สำคัญที่ทางกองทัพอากาศเลือกเครื่องบิน เอ ที หก ที เอช มาประจำการในกองทัพอากาศจำนวน แปด ลำ ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางกองทัพอากาศก็ได้จัดหาเครื่องบินฝึก Beechcraft ที หก ซี Texan ทู จากสหรัฐอเมริกามาประจำการก่อนหน้านี้จำนวน สิบ กว่าลำนะครับ ซึ่งการจัดหาเครื่องบิน เอ ที หก ที เอช มาประจำการในกองทัพอากาศก็สามารถที่จะใช้อะไหล่ร่วมกับเครื่องบินฝึก ที หก Texan ทู ได้เพราะเกือบจะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของอะไหล่นะครับสามารถใช้ร่วมกันได้รวมทั้งอุปกรณ์ภาคพื้นดินจนทำให้ค่าซ่อมบำรุงต่ำกว่า หนึ่งพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับซึ่งทำให้ทางกองทัพอากาศไทยจะประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เครื่องบิน เอ ที หก Wolverine พัฒนามาจากเครื่องบินฝึก ที หก Texan ทู ที่มีใช้ในกองทัพอากาศกองทัพเรือสหรัฐรวมทั้งกองทัพอากาศไทยในการฝึกบินด้วยนะครับโดยคุณลักษณะของเครื่องบิน เอ ที หก ใช้เครื่องยนต์ใบพัดเทอร์โบพรอปหนึ่งเครื่องทำความเร็วสูงสุดได้ ศูนย์จุดหกเจ็ด มัคให้กำลังแรงม้ากว่า หนึ่งพันหกร้อย แรงม้าสามารถบรรทุกอาวุธได้หนักถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังสามารถลงจอดได้ด้วยน้ำหนักสูงสุดและยังปฏิบัติการได้ไกลขึ้นถ้าหากติดตั้งถังเชื้อเพลิงสำรอง สี่ ถังมีกล้องมองภาพอินฟราเรดมีระบบ avionics ที่มีความทันสมัยในการบินทั้งระบบนำทาง จี พี เอส ระบบบริหารการบิน เอฟ เอ็ม เอส ระบบข้อมูลภูมิประเทศแบบดิจิทัล ในส่วนของห้องนักบินแม้จะเป็นเครื่องบินแบบใบพัดแต่ว่ามีความพร้อมเพราะมีจอภาพสี Multifunction Display สอง จอที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบเดียวกับเครื่องบินโจมตีแบบ เอ เท็น ซี Thunderbolt นะครับส่วนการจะส่งเครื่องบิน เอ ที หก Wolverine เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ตามตะเข็บชายแดนไทยเขมรก็ต้องรอฟังข่าวกับกองทัพอากาศอีกทีหนึ่งนะครับพอดูจากอาวุธที่สามารถติดตั้งในเครื่องบิน เอ ที หก Wolverine ก็สามารถนำมาใช้ปฏิบัติงานในตะเข็บชายแดนไทยเขมร และพร้อมสนับสนุนการโจมตีทางอากาศสนับสนุนทหารราบเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติไทยของเราและสามารถถล่มโจมตีกองทัพเขมรผู้ลุกรานและทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ